ยินดีต้อนรับสู่กระบวนวิชากล้วยไม้วิทยา ดิฉันณัฐฐาโพธาภรณ์เป็นผู้สอนค่ะ การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของผู้ปลูกเลี้ยงว่ากล้วยไม้ที่ท่านปลูกเลี้ยงนั้นน่ะมีความต้องการปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยทั่วไปการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นั้น อาจจะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มได้นะคะ คือกลุ่มแรกคือคนที่เลี้ยงเป็นงานอดิเรกจากความชอบของกล้วยไม้ กับอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เป็นการค้านะคะ แต่จริงๆแล้วในสิ่งที่เราจะพูดถึงกันทั่วๆไปในวันนี้ จะเป็นการพูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของกล้วยไม้นะคะ แล้วก็บ้านที่กล้วยไม้จะต้องไปอยู่อาศัยนะคะ ว่าบ้านที่กล้วยไม้ควรจะไปอยู่อาศัยนั้น ควรจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ จากตอนที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของกล้วยไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายในหรือปัจจัยภายนอก อีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของกล้วยไม้ก็คือ บ้านที่กล้วยไม้อยู่อาศัยนะคะ โดยทั่วไปเราไม่เรียกบ้านของกล้วยไม้หรอก แต่เราเรียกว่าโรงเรือนกล้วยไม้นะคะ โดยทั่วไปโรงเรือนของกล้วยไม้เนี่ย จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้กล้วยไม้นั้นสามารถเจริญเติบโตได้ดีหรือไม่นะคะ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ ถึงเรื่องว่าโรงเรือนที่ดีสำหรับกล้วยไม้นั้นควรจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ในการออกแบบโรงเรือนนะคะ ส่วนของหลังคาและความสูงของโรงเรือนเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะในเขตทางภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยนะคะ โรงเรือนเนี่ยควรจะสูง สามถึงสี่ เมตร ซึ่งหลังคาของโรงเรือนกล้วยไม้จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะคะ แบบแรกก็คือหลังคาแบนซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ โรงเรือนแบบนี้จะเป็นโรงเรือนนิยมทำเป็นโรงเรือนขนาดใหญ่ เพื่อที่จะปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ในจำนวนมากนะคะ หลังคาแบนนี้จะแนะนำให้ว่าถ้าท่านปลูกโรงเรือนขนาดใหญ่แล้ว ควรจะมีช่องว่างให้อากาศสามารถถ่ายเทได้ หลังคาอีกแบบหนึ่งจะเป็นหลังคาที่ยก โครงหลังคาให้สูงจากแนวราบนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็คือโรงเรือนที่มีหลังคาแบบหน้าจั่วนะคะ ซึ่งมุมของหน้าจั่วเนี่ยไม่ควรจะเกินประมาณ สามสิบ องศานะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการปะทะกับลม จนทำให้วัสดุของหลังคาฉีกขาดได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีลักษณะแบบหลังคาโค้งนะคะ จะเป็นหลังคาโค้งตลอดทั้งอันติดกันเป็นชิ้นเดียวกัน หรือเป็นหลังคาโค้งแบบต่างระดับ ซึ่งช่องห่างระหว่างหลังคาโค้งที่ต่างระดับนี้ก็ควรจะมีความห่างอย่างน้อยประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญนะคะ ก็คือรอยต่อของตาข่ายพรางแสงนะคะ แนวของรอยต่อของตาข่ายพรางแสงควรจะอยู่ขวางตะวัน เพื่อที่จะทำให้แสงน่ะมีการเคลื่อนที่ภายในโรงเรือนได้ด้วยนะคะ นอกจากตาข่ายพรางแสงแล้วนะคะ การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้บางชนิดเนี่ย ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้พลาสติกนะคะ เพื่อป้องกันฝนนะคะ กล้วยไม้เหล่านั้นก็มักจะเป็นกล้วยไม้ที่จะมีความบอบบางนะคะ ค่อนข้างอ่อนแอต่อโรค ใบค่อนข้างบาง ไม่ทนต่อการกระแทกของเม็ดฝนนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญต่อโรงเรือนกล้วยไม้ของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็คือพื้นโรงเรือนนะคะ พื้นโรงเรือนจะเป็น ส่วนที่ช่วยในการเก็บรักษาความชื้นภายในโรงเรือนได้ดีนะคะ พื้นโรงเรือนที่ดีควรจะปูด้วยเถ้าแกลบนะคะ หนาประมาณ สิบเซนติเมตร แล้วทับด้วยทรายหยาบอีกประมาณ สิบเซนติเมตร แบบนี้ก็จะทำให้การเก็บความชื้นภายในโรงเรือนนั้นดีขึ้นนะคะ ในกรณีที่พื้นโรงเรือนเป็นดินเหนียวนะคะ อาจจะต้องมีการปูด้วยกรวดหยาบสักชั้นหนึ่งก่อนที่จะปูเถ้าแกลบนะคะ ก็จะทำให้การระบายน้ำในโรงเรือนเกิดขึ้นได้ดีด้วยนะคะ พื้นของโรงเรือนไม่ควรที่จะเทซีเมนต์ทั้งหมดเต็มผืนนะคะ อาจจะมีซีเมนต์เฉพาะในช่วงที่เป็นช่องทางเดินนะคะ ที่เหลือควรจะปล่อยให้มีวัสดุที่สามารถดูดซับความชื้นไว้ได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะมีการถามกันมาก การวางโต๊ะหรือการวางราวแขวนกล้วยไม้เนี่ยควรจะเป็นในลักษณะในแนวไหน หลักการง่ายๆนะคะ ขวางตะวันอีกเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้วางโต๊ะ อยู่ในแนวเหนือใต้นะคะ ก็จะทำให้ต้นกล้วยไม้ที่ท่านปลูกเลี้ยงไว้เนี่ยสามารถได้รับแสงอย่างทั่วถึงนะคะ ในกรณีที่ท่านไปทำกล้วยไม้ในเชิงการค้ามากๆนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ อย่าให้โต๊ะหรือราวนั้นน่ะมันมีความยาวต่อเนื่องกันมากเกินไปนะคะ เพราะว่าในแง่ของการจัดการต่อไปในอนาคตท่านจะเสียเวลากับการเดินอ้อมโต๊ะหรือว่าอ้อมราวค่อนข้างมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการออกแบบโรงเรือนแบบง่ายๆนะคะ ที่ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำโรงเรือนกล้วยไม้ของท่านได้นะคะ ก็หวังว่าท่านได้ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบโรงเรือนแล้ว สามารถปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ให้เจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะคะ ทั้งปัจจัย ภายนอกภายในที่เรามีการพูดไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้การปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ของท่านสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ